ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ที่ส่งสติกเกอร์ให้เราด้วยนะครับที่ส่งสติกเกอร์เข้ามาที่ผมขอไปเมื่อวานนะครับก็ถ้าใครมีนะครับด่านอวกาศนะใครมีนะที่เป็นด่านอวกาศอะที่เป็นพวกเนี้ยหรือไม่จำเป็นต้องเป็นพวกนี้ก็ได้นะครับที่เป็นด่านอวกาศอะสามารถส่งให้ผมได้นะครับหรือว่ามาขอแลกก็ได้นะครับทักมาเลยนะเผื่อผมมีอะไรให้แลกนะครับใครขาดอะไรก็ทักมาแลกกับผมได้นะหรือว่าทักมาขอผมเฉยๆก็ได้เพราะว่า สติกเกอร์ผมก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ผมต้องการด่านอวกาศที่สุดนะเพราะว่าอยากเปิดการ์ด EVO นะถ้าใครมีสติกเกอร์เกี่ยวกับด่านอวกาศนะครับก็สามารถส่งให้ผมได้นะครับใครเหลือใช้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณคนที่ส่งมามากๆนะครับที่จริงมีอีกนะแต่ผมรับไปแล้วนะครับลืมโอ้โหก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ส่งเข้ามานะครับถ้าใครจะขอแลกก็ ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะอย่างที่เราลงชุมชนไปนะครับจะมาเปิดแพ็คที่มันขายก็คือกล่อง dark นะที่เราลงไปในชุมชนเมื่อวานว่าจะเปิดนะครับ ก็เห็นว่ามันราคามันน่าสนใจดีนะครับ dark รอบก่อนเราไม่หลาบใช่ไหมคือ dark รอบก่อนมันกล่องละ100มั้งแต่เนี่ยมันเอามาขาย3กล่อง100นะครับ ดูดีว่ะเอ้ยตอนนั้นเราซื้อกล่องละ100หรือเปล่าวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก่อนไอ้ตอนคลิปที่แล้วเราซื้อไปเท่าไหร่ลืมนะครับเดี๋ยวต้องกลับไปย้อนดูนะน่าจะกล่องละ100ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาสลับวันนี้103กล่องนะครับเป็นกล่อง dark นะ หรือมีใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมไหมที่แรกว่าจะเปิดไอ้นี่ด้วย แต่น่าจะเกลือใช่ย่อยเลยนะครับ ได้จี้15กล่องเลยนะแล้วก็ แพ็กการ์ดตัวละครเนี่ย10แพ็กเลยนะครับ500กว่าบาทมั้งได้5,000เพชรก็โอเคนะแพ็กเนี่ยมีใครอยากเห็นไหม <laughs> เอาไว้ก่อนนะครับน่าจะไม่ได้ซื้อแต่เราจะมาโฟกัสที่จี้ dark นะครับมันได้ dark 100% ไงเดี๋ยวขอดูอัตราการ drop หน่อยแล้วกันนะ กล่อง dark รอบนี้มีอารุย dark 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 อ๋อเนี่ย ตัวสมจี้เครื่องรางนะครับ dark โอเคมาโอ้โหมาถึงไอ้ jetpack โล่นี่ 15% เลยเหรอน่ากลัวจังวะอุ้ยอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ป อันเนี้ยอยากได้นะครับ 1% ขอให้ออกทีเถอะสาธุแล้วก็หมีราชาโจรสลัด 15% แย่แล้ว แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศอุ้ยอันนี้อยากได้ 2% ใช้ได้อยู่นะครับสวิตช์ portal อันนี้ดีเหรอวะ 5% มันดีเหรอแล้วก็หมีทำลายเต๋าโอ้โห 20% เลยวันนี้ lemon monster นะครับ 10% เพนบอร์ดระเบิด 4% มีอะไรที่เราอยากได้บ้างไหมอุปกรณ์เขียนแบบ double wing 2% monster หลุมดำโอ้ย ทำไมนี้ให้มา 24% เลยวะ มาวันนี้เดี๋ยวจะหาอุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปแล้วกันนะอยากได้เรือวาร์ปมีอะไรอีกอุ้ยอุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ แบบ Dark ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าแบบ Love Edition นะครับ จริงๆแบบ Love Edition มันดูโหดกว่านะ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ แพ็ก Dark ของเรา สิ่งที่เราตามหาเนี่ยก็จะเป็น อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปแล้วกันนะครับอย่างน้อยได้แปลนมาเล่นนะ ผมจะเปิดกล่องแรกก่อนแล้วกันถ้ายังไม่ได้เดี๋ยวมาเปิดกล่อง2แล้วมันขาย2แพ็คใช่ไหม เอาจัด100ไปก่อนดิไปซื้อเรียบร้อยแล้วก็ปิวไปแล้วนะครับ100 บาทของเรา <laughs> มาเดี๋ยวมาเปิดกันเลย ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวเรามาจัดเซตจี้ดาร์กเอาไปเล่นดีกว่านะครับมาเดี๋ยวได้แล้วเอาลองเอาไปเล่นดูดินะครับไป จัดไปสลับกล่องแรก ใครที่จะซื้อก็คิดดีๆนะครับคือเปอร์มัน จี้กากๆมันเปอร์เยอะอยู่เหมือนกันนะให้มา 10-20% เลย 15-20% เลยนะ สำหรับกล่องแรกเราจะได้อะไร โอ้โหว่าแล้ว หมีโจรสลัดความสามารถคืออะไรวะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยอ่านนะครับโอ้โหกล่องแรกก็เกลือเลยเหรอ อันนี้ มันไอ้นี่นะมันโดนของซ้ำได้นะไปกล่องพวกนี้ จะซื้อก็คิดดีๆนะจ๊ะไป เพื่อความเมามันนะครับ โอ้โหหมี2ตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็หมีโจรสลัดไอ้นี่ก็หมีทำลายเต๋าโอ้โหมาบ่อยเหลือเกินนะครับมากล่องสุดท้ายขอแค่ไม่ซ้ำได้ไหมอ่ะ ขอไม่ซ้ำแปลนอวกาศต้องมาแล้วจังหวะนี้หรือแปลนเรือวาร์ปก็ได้อยากได้แปลนเรือวาร์ปมากกว่านะไป ลุ้นซะเหลือเกิน โอ้โห jetpack โล กล่องแรกเราเกลือแบบเกลือมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่า มันคืออะไรนะครับสิ่งที่เราได้มา101ปิวไปแล้วนะครับ เมื่อ ตกฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 60% ทำลายเต๋าอันนี้การเอฟเฟกต์อันตรายกันได้นะ โอ้โหแล้วอีกความสามารถหนึ่งไม่ดีเลย ทำไมไม่เป็นความสามารถเดินผ่านทำลายเต๋าวะ <laughs> โหดเลยนะอันนั้นอ่ะ อันนี้คือ โอ้เพิ่มค่าผ่านทาง 200% แล้วก็อะไรเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน ที่มีล็อกเอฟเฟกต์โอกาส 68% ยกเว้น ค่าผ่านทางของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลโอ้ย skill ใครมันจะใช้ยกเว้นค่าผ่านทางวะ ชาโล่1ขั้นนะครับแล้วก็มาตกฝ่ายตรงข้ามโอกาสโอ้ของ ห่วยที่สุดนะครับไป ยังไม่ได้ของที่เราต้องการนะขอเปิดอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันไปอีก100ดูดิว่า200พลิกชีวิตเราได้ไหม มันจะไม่ออกจริงหรอวะแล้วก็ปิวไปแล้วนะครับแล้วก็เป่า2แพ็คเลยถ้าไม่สะใจมาเปิดเองนี่ต่อไหม ไม่อยากเปิดแล้วนะครับรู้สึกเกลือมากเลยวันนี้ ไป Dark นะครับกล่องแรก คนอื่นเขาได้ปงได้แปลนกันทำไมผมมาเปิดได้แต่อะไรแบบนี้วะ ไป โอ้โห ไอ้ monster หลุมดำนะครับไอ้ที่เปิดเยอะๆไปเนี่ย คือความสามารถมันดีอยู่นะแต่ว่าไม่มีตัวจะเล่นแล้วดิและการที่เราไปลงจุดสตาร์ทมันก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงมากนะครับ เขาวางกับดักไว้ก็ชิบหายได้เลย ไป แปนต้องมาแล้วแหละ 2% เลยนะเว้ยจะไม่ออกเลยเหรอ โอ้ของ โอ้ใครซื้อนะครับผมว่า เก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าอ่ะ มันจี้ดาร์กก็จริงครับแต่ว่าโอกาสได้น้อยมากเลยโอกาสที่แบบได้ของดีๆ โอ้โห ได้อะไรดีบ้างเนี่ย โอ้โหได้อะไรดีบ้าง อ่ะไอเนี้ยน่าจะ ดูดีสุดแล้ว ที่เหลือคือแบบโอ้ของกากเกลือมากนะครับ โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวนะไปเราหมดไปแล้วคราวนี้เนี่ยเรามาจัดเซตเล่นไปเอาไปเล่นดีกว่านะครับ มันต้องเล่นกับอะไรเนี่ยเล่นเดทไม่น่า <laughs> เดทไม่น่าได้ใช้อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวขอจัดเซตแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการจัดเซต Dark ที่เราซื้อมาในวันนี้ในงบ200นะมา200ไม่ได้อะไรที่มันแบบดูดีเลยแป้นเราก็ไม่ได้นะเพราะว่าจะเอาแป้นมาเล่นกับเดทก็อดเลยนะครับ มาขอเป็นยกเว้นอันนึงแล้วกันก็คือหมวกนะครับถ้าเราไม่ใส่หมวกไปมันจะเล่นไม่ได้นะ สิ่งที่เราได้มาก็คือ4อย่างเลยครับอีกอันนึงอ่ะก็คือหมีโจรสลัดใช่ปะ หมีโจรสลัดแล้วก็ไอ้ jetpack โล่แล้วก็ไอ้เนี่ยหมีทำลายเต่าแล้วก็อันนี้น่าจะดีสุดแล้วนะครับ ไอ้ monster หลุมดำนะเอามาเล่นกับเอโรนี่แล้วกันก็น่าจะเป็นตัวเดียวแล้วแหละที่เล่นได้นะครับ ไอ้2G นี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย มาเดี๋ยวลองดูว่ามันเล่นได้แค่ไหนนะไป จีดาร์กกลางๆนะครับอย่าไปหาซื้อ ถ้าใครดวงดีก็ยินดีด้วยนะครับแต่ผมคือโอ้โหลำบากมากไปเล่นดาบลูกเต๋าก่อสร้างนี่แหละจัดดิโอ้โหแล้วดูตัวที่เราเจอนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชิบหายแล้วเอากันวิกมาชัวร์ โอ้โหเอากันวิกมาจริงด้วย แล้วมันจะอยู่ตรงไหนแล้วเฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ผนึกนี่ว่าอย่างนี้แหลมเราเลยนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
มันก็พอจะทะลุได้อยู่นะว่าไปอะ
มาเล่น lineเกมเศรษฐี
ทะลุวีกอะ แต่ต้องกะระยะดีๆเลยครับ ขอเสี่ยงเลยแล้วกันเพราะยังไงเราไม่รอดอยู่แล้วตาเนี่ย
Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเราต้องทอยเบิ้ล4นี่หว่าตาแรกโอ้โห เอาโดรนมาไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำ
ตาฉันแล้ว
จำ skill เอโรนี่ไม่ได้แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค
เออ
ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องใส่คู่กับ Dimension นี่หว่า
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้ monster หลุมดำทำอะไรได้แป๊บนึงผมขออ่านก่อน คือมันสร้างได้แค่หลุมดำแค่นี้เหรอ3 5โอ้โหโดนขัง
มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
คือถ้าลูกเต๋าไม่สร้างเราอาจจะชนะได้อยู่นะ เขาเดินเลยครับ ชี้หายแล้ว
ใช้การป้องกันไหม
อ่ะใช้ไปก่อนเผื่อรอด แต่ไม่น่ารอดหรอก ทอยหน้าหลังเขาออกไหมนะ ทอยหน้าหลังไม่ออกเว้ยเฮ้ยโอ้แต่เขาก็เบิ้ลได้นะ โอ้ยเหยียบไฟอีกทีนึงเหรอ อีกโดนอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รอดแล้วอ่ะเราสู้แล้วกัน เอ้ยมันต้องอย่างนั้นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหโดดกลับไปเหยียบไฟตายนะครับ
นะ
ถ้าไม่มีการวิกเสร็จแล้วแน่นะ
แล้วเชียว
ไปหา dimension มาใส่แทนดีไหมเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่า เซตกากมากไอ้ที่เหลือไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไอ้จี้ที่เหลือไอ้จี้ที่เอามาไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้โหเดทอีกแล้ววันนี้มันเป็นอะไรวะกดเจอแต่เดท ปกติไม่เจอนะโอ้โห
ใครจะได้เล่นก่อน
ยูนิคอร์นหนักกว่าไอ้บัตรเมื่อกี้อีกนะครับ โอ้โหแล้วผนึกมาด้วย แจ่มใจเลยนะครับแบบนี้
เย้
มันต้องอย่างนั้นแหละ
แรกทอยลูกเต๋าเลยมาเล่น line เกมเศรษฐี
ไอ้เจ็ตโล่นี่ก็ไม่ชาร์จโล่เลยนะครับ เบิร์น4ออก2เหมือนเดิม
2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โห monster เราโคตรโคตรดีเลยครับ
Double 2
เอ้ย สวยเลยอย่างนี้
พื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวต้องไปหา dimension มาใส่แทนนั่นแหละ จริงๆต้องหา dimension มาใส่แทนแล้วเราจะได้โดดอีกรอบ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ขอลูกเต๋าสร้างให้สักบ้านหลังหนึ่งแล้วกัน
3
มา
สร้างแลนด์มาร์ค
อาจจะทะลุวีคได้นะครับดอกนี้ เอ้าชิบหายแล้วไอ้พื้นที่ ไม่ออกว่ะ ไอ้พื้นที่เอลูนี่ไม่ออกโอ้ยชิบหายแล้ว ตายนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปหา dimension มาใส่แทนดีไหมใส่แทนอะไรดีวะ ใส่แทนได้หมีทำลายเต่าแล้วกัน เดี๋ยวนะไอดีนี้มี dimension ด้วยเหรอวะ
Double 12
แต่โล่ชาร์จอยู่นะ jetpack เรามันชาร์จได้แค่โล่เดียวขั้นเดียวนะ ตายเหมือนเดิม
ใช้การ์ดป้องกันนะ
ดูที่เราจะชนะใครไหมวันนี้เนี่ย
นะดวงไม่ดีเลยวันนี้
มันเล่นยากครับตัววิกแบบเนี้ยคือมันเจอกันวิกก็ตายไง
ชนะแล้วเชียว
ใบ cover ไม่พอนะครับเดี๋ยวไปซื้อใบ cover แป๊บหนึ่งโอ้เจอเป็นไนกี้ชิบหายแล้วเรา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่
มีเขามีกันวีคด้วยนะครับ แล้วได้เป็นคนที่2ด้วย
มาเล่น lineเกมเศรษฐี
เขาอะไรมาก่อนลอยฟ้าหลุมดำเฮ้ยเรามีสลับหลุมผมไปเปลี่ยนเซตมาแล้วผมเอาแม่เหล็กสลับหลุมมานะครับมันเจ้า dimension เอาแล้วไม่สลับหลุมล่ะโอ้ยตาย
4
ชีวิต สลับหลุมนั่นแหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
สลับหลุม นั่นแหละ แค่นี้มันก็สร้างไม่ได้แล้วโดนเราสลับหลุม แต่ก็วีคได้เหมือนเดิมนี่หว่าเราไม่มีกันวีคโอ้ต้องไปหากันวีคมาใส่อีก
9
เฮ้ยวีคไม่ได้วีคไม่ได้วีคไม่ได้ โอ้โหแล้วมันจะเหลือตรงนี้ไว้ทำไมเนี่ย เหลือไว้ตรงเดียวเนี่ยเราต้องทอย2ตั้งแต่ทีแรกเลยแล้วกัน เออ ไม่ได้เดินแล้วมึง
Double 2
นั่นแหละ
มาร์ค
ไป เขาโดรนมาไหมเอาโดรนมาแต่เราไม่กลัวอยู่แล้ว ชิบหายแล้วโอ้อะไรวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้นั่นก็ไม่ออกไอ้พื้นที่ของเอโรนี่
Double 12
ทาสีกลับคืนมา ไดเมนชั่นก็ไม่ออกอะไรวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ทำไมมันกากแบบนี้ ออกสักที โดนทาสีช่างหัวมันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห มันจบไม่ได้อะ
7
นั่นแหละ นั่นแหละ
แลนด์มาร์ค
ถ้าไม่ติดตรงนี้นะผมวีคไปแล้ว
ใช้การ์ดป้องกัน
นั่นแหละตายไปนะครับเราอะ
ไม่นะ
ลาเชลขอเริ่มก่อนถ้ามันเริ่มก่อนมันก็ชนะเรานะครับ
ใครจะได้เล่นก่อน
ยังไม่ชนะใครเลยเล่นมา
เย้ได้เป็นคนแรก
มา มีตาเนี่ยแหละกูจะชนะ
เลยมาเล่น lineเกมเศรษฐี
อันนี้กันวีกันเนี่ย มันยังใส่กันวีคมาอีกโอ้ เซ
Double 4
สวย
แลนด์มาร์ค ตก พื้นที่พิเศษ
สวย สร้างพื้นที่ สวย Dimension
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
Dimension ไม่ออกนะครับ2
Double 2
สวยแล้วมึงมาวางตรงนี้ทำไมโอ้ ชิบหายกูจะวีคได้ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
3
3
โอ้ชิบหายแล้วโดน วีคกันไอ้ทะลุวีคนะครับแต่ไม่เป็นไรผมว่าผมชนะได้วะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าโอ้โหถ้าไอ้ลูกเต๋าเวนนี่มันไม่สร้างตัวนี้ผมชนะไปแล้ว
6
ตานี้ผมชนะครับดู นี่ไง พื้นที่เอโรนี่มันเหยียบพื้นที่เอโรนี่พื้นที่เอโรนี่ไม่สร้างเหรอ
เจ๋ง
เอามันพัดน้ำผมหลุดจากไอ้นี่น่ะ
พื้นที่ถูกยึดไปเลย สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยทาสีทาสีเฮ้ย
เจ๋งอะ
เอ้ามันพัดน้ำเราไม่ออกจากคุกเหรอวะ
12
แปลกดีนะครับ นี่ไงโดนทาสีไปนะครับ เป็นไงตัวแก้ทาง ลายเชลเลย เดินเหยียบก็เป็นของเรานะครับ เขาจะทำอะไรเขาจะทาสีบ้านเราแหละ ลงคุกไปนะครับ มีไอ้นี่แล้วก็เป็นของเรานะครับ ชนะแล้วตาเนี่ยเราออกจากกรงก็ทาสีตรงนี้ชนะนะครับ เขาจะทาสีบ้านเรา ทาสีเขาออกอ่ะ ทาสีเขาออกจริงด้วย
ตาฉันแล้ว
เราก็เหลือแค่หลังเดียวทีนี้นะครับ สบายใจ ชนะได้แต่ตัวแบบนี้แหละ <laughs> โอ้โห
12 ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
จุกๆไปนะครับ ก็โอเคเพิ่งจะชนะตัวเดียวนี่แหละ วันนี้เหนื่อยมากนะครับกับการเล่นสุดเหนื่อยใจกับจี้ดาร์กที่เราได้มานะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนอกจากไอ้นี้ถือ มีประโยชน์ก็จริงครับแต่ในยุคนี้เล่นยากมากนะสรุปวันนี้เกลือนะครับก็ใครอยากไปเปิดตามก็มาพูดคุยกันได้นะใต้คอมเมนต์ได้เลยเปิดได้อะไรนะครับใครเปิดแพ็คนี้บ้างผมเหมา2แพ็คแล้วนะก็คือ2แพ็คเลยก็คือ ดาร์ก2กล่องนะครับก็เป็น6กล่อง6กล่องจี้ ได้แต่ของกากๆนะครับได้หมีมา2ตัว แล้วก็ได้ jetpack โล่มา1แล้วก็ได้ monster มา1โคตรเกลือเลยครับเปิดอันนี้ต่อดีไหม อย่า ส่วนแพ็คพวกนี้ อันนี้ดูน่าสนใจมากเลยนะ มีใครอยากเห็นไหม <laughs> พอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะครับไม่เปิดแล้วโอเคเปลืองตังค์ แล้วก็ มีของที่น่าสนใจเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเปิด rune ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อ rune นะครับ rune พวกนี้อันนี้ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่เลยนะบอกไว้ก่อน rune ป้องกันหุ่นไล่กามันกันจี้ไม่ได้นะครับส่วนมากเขาก็ใช้จี้ในการสาบใช่ปะ สิ่งที่น่าซื้อก็คือ นี่ครับ กันย้าย กันดูด กันเมืองผุดอันนี้ถ้าใครไม่กลัวแบมบิน่าก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะถ้าแบบคุณไม่กลัวแต่ผมกลัวแบมไงผมก็เลยใช้ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้เนี่ย น่าใช้นะครับส่วนที่เหลือหมัดนี้ยังไม่รู้ว่ามันดียังไงนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันหมัดนี้ยังไม่ค่อยใช้ อันนี้เนี่ยน่าใช้อยู่นะครับ เนี่ยหลักๆก็2อย่างนี้ นะน่าใช้เพราะว่า เจอได้บ่อยนะตัวดูดกับตัวย้ายเนี่ยเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับการเปิดกล่องจี้ดาก็จบลงไปแล้วนะครับใครที่เปิด แพ็กเดียวกันก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ครับได้อะไรกันบ้างส่วนวันนี้ผมเกลือมากเลยนะไม่ไหวแล้วแต่ได้นี้ monster มาก็โอเคอยู่ถือว่าเอามาเล่นกับเอโรนี่แล้วกันเอาไว้เก็บแจนะครับแต่จากที่เล่นดูยังไม่ชนะใครเลยนะเพิ่งชนะไอลาเชลเมื่อกี้นั่นแหละถ้าไม่เจอลาเชลก็คงยาวๆครับแพ้รัวๆนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย